มาถึงช่วงของข่าวดี จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่า ของท่านนักบุญมาระโก บทที่6ข้อที่53ถึงข้อที่56ความว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าทรงข้ามฟากพร้อมกับบรรดาศิษย์ มาจอดเรือขึ้นฝั่งที่เมืองเยนเนซาเรต เมื่อเสด็จขึ้นจากเรือ ประชาชน ก็จำพระองค์ได้ทันที และคนในบริเวณนั้นต่างรีบมาหา นำผู้เจ็บป่วยนอนบนแคร่ มาเฝ้าพระองค์ณสถานที่ที่เขาได้ยินว่าพระองค์ประทับอยู่ ไม่ว่าพระองค์เสด็จไปที่ใด ในหมู่บ้านในเมือง หรือในชนบท เขาก็นำผู้เจ็บป่วยมาวางตามลานสาธารณะ ทูลขอพระองค์ให้เขาสัมผัสเพียงชายฉลองพระองค์เท่านั้น และทุกคนที่สัมผัสแล้วก็หายจากโรค คุณผู้ฟังครับ บทพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโกวันนี้ ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วก็คือหลังจากที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงเลี้ยงอาหารแก่ประชาชนซึ่งติดตามมาฟังพระองค์ที่เบธไซดาแล้ว พระเยซูเจ้าพระองค์ก็ส่งประชาชนกลับบ้าน ส่งบรรดาอัครสาวกนั่งเรือไปยังเบธไซดา และพระองค์เสด็จไปอธิษฐานภาวนา บรรดาอัครสาวกเผชิญกับพายุและพระเยซูเจ้าทรงพระดำเนินบนน้ำไปหาบรรดาอัครสาวก และวันนี้ พระเยซูเจ้ากับบรรดาอัครสาวกขึ้นฝั่งที่เยนเนซาเรต เยนเนซาเรตนั้น เป็นที่ราบเล็กๆอันอุดมสมบูรณ์ เมืองนี้ตั้งอยู่ทางตะวันตกของทะเลสาบกาลิลีเมืองคาเปอร์นาอุมซึ่งพระเยซูเจ้าประทับอยู่ก็ตั้งอยู่ริมด้านเหนือของที่ราบนี้เช่นเดียวกัน คุณผู้ฟังครับ วันนี้ เมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นจากเรือปรากฏว่าประชาชนที่นั่น จำพระองค์ได้ทันที เขาต่างรีบมาเฝ้าพระองค์ นำผู้เจ็บป่วยที่นอนบนแคร่มาเฝ้าพระองค์ รู้ว่าพระองค์ประทับอยู่ที่ไหน ก็ไปเฝ้าพระองค์ที่นั่น ในหมู่บ้านในเมือง หรือแม้แต่นอกเมือง นำผู้เจ็บป่วยเหล่านั้นมาวางตามลานสาธารณะ แล้วทูลขอพระองค์ขอเพียงได้สัมผัสชายเสื้อของพระองค์ คุณผู้ฟังครับ คนในยุคนั้น สวมเสื้อคลุมกรอมเท้า สวมเสื้อทับยาวแค่เอว เรียกว่าทาลิส นอกจากนี้เขาก็จะมีพู่ห้อยอยู่4ผู้เย็บติดกับมุมล่างทั้ง4ของชายเสื้อทับนี้ เพราะฉะนั้นบรรดาประชาชนที่มาเฝ้าพระเยซูเจ้าก็พากันคิดว่าหากเพียงเขาได้แตะที่พู่ชายเสื้อ หรือสัมผัสฉลองพระองค์ ฤทธานุภาพของพระองค์ก็จะแผ่ซ่านออกมาทำให้พวกเขาหายจากโรคได้ คุณผู้ฟังครับพวกเขายังไม่ประจักษ์ว่าที่พระเยซูเจ้าทรงรักษาพวกเขาให้หาย นั่นคือความเชื่อของพวกเขา ความเชื่อในองค์พระเยซูเจ้าไม่ใช่อำนาจวิเศษ ไม่ใช่อำนาจวิเศษแต่ประการใด บทพระวรสารวันนี้ จึงเชิญชวนเรา หากเพียงแค่เรามีความเชื่อ ไม่ว่าอะไรก็ตามที หากเพียงแค่เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า ไม่ว่าอุปสรรคปัญหาหรือแม้แต่ความเจ็บป่วยไม่ใช่อุปสรรค อีกต่อไป เพียงแต่เรา เปิดใจที่จะรับเชื่อ เท่านั้น เราสามารถสัมผัสพระองค์ได้ จากการกระทำของเรา จากความเชื่อที่แท้จริงของเรา คุณผู้ฟังครับเวลาในรายการของเราวันนี้หมดลงแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่าน ขอพระอวยพรท่าน ทุกวัน ทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ